เอาเอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอา
วันนี้จะมาเก็บมะม่วงหน่อยได้อครับพี่น้อง
เบื่อ <laughs> เออพาหลานไปเก็บบักม่วงก่อนพี่น้อง ย่างออกหน้ายายติล่ะ อันอยากถ่ายรูปแม่เนาะย่างออกหน้ายายตัวยังสิเห็นหน้าบักหลา นั่น <laughs> เก็บบักม่วงสุกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เลิกโรงเรียนมาบังหัน หลานน้อยไปเก็บบักม่วงสุกก่อนบัดนี้ อะตัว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  <laughs> เนี่ยมึงรถไถมาทางนี้บ่
เลยล่ะแม่มึง
มันสิส้นก้นเฮามันสิค้นดากเฮา
ชนตู ชนชนตูเจ้าละละตูใหญ่ๆ
<laughs> ว่าโอ้ยไปไป
นี่ล่ะมึง
ย่างไป มาบ่
เลี้ยวเลี้ยวล่ะมึงให้เบิ่งดีๆก่อน
ว่า
บ่เอามาตรงไปเลยตรงไปเลย
ว่า
ตรงไปทางเนี้ยแหละ
เอายายมาฟันฟืนแล้วเหรอบ่ยายมา
มาจะแล้ว
เออแล้วแล้วดิเนาะเห็นแต่งานนิดหน่อยนั่น
อาจจะแม่นแน่นอนเลย มาเก็บของม่วงเราครับพอแล้ว
เอา เอาเอาหมาหน่อยไหม หมาหน่อยไผ
มันเป็นหมาป่า
บ่เอาหมาลงบ่
จะเข้าไปไกลมันเด้อเฮ้ยเป็นหมาจากที่อยู่หนองแม่ที่มันไปอาศัยอยู่หนองแม่
บ่มัน
ที่มันอาศัยอยู่โทที่มันให้ใส่คน้เนี่ยเอามันว้าวว้าวว้าวแม่เอ้ย้เพ้อพี่เสียง
โอ โอ
แต่มันได้ยิน
เออ
ไอ้ที่มันนึกว่าเป็นหมาบ่แม่นหมูมัน ที่เฮา เออเออเออ
เออ
เออหมา
ไผ่ต้นไผ่กอไผ่ว่าท่านมีหนอจักหนอตัว ไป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 
ตาเราเอาหนังกระติกมายิงมันทุกทีดิ
มันคืออุ้ยอยังยิงมันรู้โตนมัน
มันมากินอันนั้นแหม
ฮะ
กิน ไก่น้อย
บ่โอ
หามันเว้ลามันหิวมันออกมาหากินไก่น้อยหมาหมู่
เอ อ
หมาป่าหมาตัวสีขาวกับแม่มัน
อืม อืม
แม่กับหมาตัวสีขาวอายมันไปทางไหนวุ
ว่า
กับอายกับแม่มัน
อืม
ทางไหนวุไปเห็นแต่ลูกมัน
โอ้ยมีพ่อหน่วยบ่เนาะบักม่วง
มีคนหน่อยบ่เนาะ
ว่ามันเบิดแล้วบ่
จริงอย่างคือป่าห้อง
ฮะ เสียงฝ่าห้องเหรอ
ป่า
ฮะ
มันก็ตกเฮี้ยง
ใส่หน่วยบักม่วงบัดนี้ พุ่นอยู่ข้างในพุ่นเขียวๆ
เออเห็นดู ยายเห็นดู
นั่นสองหน่วย
นั่นนั่นชอบเลย
เออ
พอดีเลยนั่นด้วยนั่นเนา
หน่วยเน่าก็จะเอาหั่นละ
อันนั้นเนา เอาที่เขาไปตั้งไหนล่ะตั้งนี่เขาก็ได้ไป
พุ่นพุ่นไปเถ่าทาง
เขาทางนี้ก็ได้ตัว
ค่อยๆเข้าลูก มันเสียนั่นเอ้ย ยาย พาหลานมาเก็บบักม่วงหน่อยบักม่วงสุกพี่น้อง นั่นไปทางนั้นเห็นสองหน่วยอยู่ทางนั้น
ไปแล้ว
หื
หน่วยแตกตัวนี้
หน่วยแตก นี่นี่หน่วยหนึ่งนี่
แตกแล้วกำลังกำลังเน่าหรอก
เอาเอาหัวหน่อยมาจะทางใดคุณ นั่นดี นี่ เบิ่งข้างในซะก่อนยังออกมาข้างนอก หุ่นย่างไปทางเทิง เห็นบ่นั่นแนมไปเขียวๆน่ะ เห็นบ่ นั่นละเห็นบ่ นั่นละขึ้นไปเบิ่งเทิงขึ้นไปเบิ่งเทิงโพนเทิงอันนั้นนำ นี่บ่ อืม ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ